ทักทายเพื่อนๆ ฝนตกเพื่อนๆเอ้ย อากาศดีดี อุ้ยดูนี่ ดูมะเขือ มะเขือติดเต็มเลย เดี๋ยวก็หาย มะเขือหัวหน้า พากันมาดูมะเขือหัวหน้า ติดลูก แล้วนั่นติดลูกแล้ว กะเพรานี่งามงาม มันได้ฝนงามจังเลย มะเขือยาวลูกน้อยๆ กำลังเป็นลูก พอฝนตกอะไรก็ชุ่มชื่นเนาะ มาล้างห้องน้ำ แล้วก็มา มาม็อบมาถูพื้นไว้ มันเลอะเนาะ หยุดสามวันแล้วมันเลอะนะทุกคน ก็เลยมาม็อบไว้ล้างไว้ มาดูมะเขือ ไม่เหลือสักลูกเลยหายหมดแล้ว นี่เหลือมะเขือยาวอยู่ลูกนึง นี่ พอถ่ายวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายหมดแล้วทุกคน เห็นไหม มะเขือ ดกนะทุกคนแต่ว่าหายหมดแล้ว ดอกมะเขือพวง ไม่ค่อยมีเหลือหรอกทุกคน ดีว่าไม่ต้องรดน้ำฝนมันตก เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ เพราะว่าเสร็จแล้ว นี่ก็สิบโมงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินกาแฟเลยวันนี้ <laughs> ก็พรุ่งนี้มาก็ต้องมากวาดพื้นเนี่ยเยอะเลย ใบไม้ทั้งนั้นเนาะ หยุดสี่วัน มะละงามเชียว นี่ ยอดมะกอก งามงาม พาเดินเลาะสวนทุกคน เสร็จงานแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะ เมื่อวันจันทร์มารดน้ำต้นไม้ แต่วันนี้ไม่ต้องรดแล้ว ฝนตกชุ่มชื่น อุ้ยดูพริกนี่ คนดูพริก พริกดกมาก แต่ไม่ค่อยเหลือเนาะ ไม่ค่อยเหลือ ดกมากพริกขี้หนูสวน ชุ่มชื่นเลยวันนี้ ฝนตกทั้งคืนเมื่อคืนนี้ น้ำขังเลย อากาศดีเนาะ ฝนตกไม่ร้อนเนาะทุกคน ดูดอกแค บานหมด ถ้าไม่เก็บก็บานหมดเสียดาย ชมงามเลยทุกคน บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะ